ปวดมือมือชานิ้วล็อกกดจุดไหนวันนี้มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะหมอแนนแพทย์จีน TCM นะคะ วันนี้นะคะหมอแนนมีจุดฝังเข็มจุดหนึ่งมาฝากนะคะ ซึ่งจุดจุดนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้งานมือเยอะๆนะคะ ใช้คอมพิวเตอร์ ใช้โทรศัพท์นะคะ พิมพ์คีย์บอร์ดบ่อยๆนะคะ จนมีอาการปวดมือนะคะ มือชานิ้วล็อกนะคะ วันนี้เรามาดูจุดนี้กันค่ะ ซึ่งจุดจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่นะคะอยู่บริเวณกึ่งกลางฝ่ามือของเรานะคะ เขาชื่อว่าจุดเหลากงนะคะ ซึ่งเป็นจุดฝังเข็มนะคะที่อยู่บนเส้นลมปราณของเยื่อหุ้มหัวใจค่ะ จุดเหลากงนะคะ หาง่ายมากๆเลยนะคะ มีวิธีหาสองอย่างนะคะ ก็คือจุดเขานะคะจะอยู่ที่บริเวณกึ่งกลางนะคะ ระหว่างกระดูกนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะ ลากเส้นลงมาแบบนี้นะคะ จุดเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ หรือว่านะคะเรามีวิธีหาง่ายๆมาฝากค่ะ ก็คือนะคะเรากำมือแบบนี้นะคะ แล้วก็บริเวณปลายนิ้วกลางของเรานะคะ จะอยู่ที่บริเวณจุดเหลากงพอดีเลยค่ะ ซึ่งจุดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะ วิธีกดนะคะเราสามารถนะคะใช้บริเวณข้อตรงนี้นะคะ นวดคลึงๆไปที่จุดเหลากงได้เลยค่ะ สามารถกดได้ทั้งมือซ้ายแล้วก็มือขวาเลยนะคะ จุดก็จะอยู่ที่ตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ ก็คือกำนิ้วลงมาแบบนี้นะคะ โดยจุดเหลากงนะคะ ข้อแรกประโยชน์ของเขานะคะ ที่บอกไปก็คือสำหรับคนนะคะที่ปวดมือเมื่อยมือนะคะ มือชานิ้วล็อกนะคะ ป้องกันนิ้วล็อกก็สามารถนวดคลึงๆที่จุดนี้เป็นประจำได้เลยนะคะ ประมาณครั้งละ สามสิบ วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะคะ สามารถทำได้บ่อยๆเป็นประจำเลยค่ะ แล้วก็นะคะจุดนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นจุดของเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจนะคะ เขาจะมีสรรพคุณเด่นนะคะ ในการช่วยดับความร้อนของหัวใจของเรานะคะ ซึ่งในทางการแพทย์แผนจีนเนี่ย เมื่อไฟของหัวใจมีความร้อนมากเกินไปนะคะ จะทำให้เรานะคะมีอาการมีแผลที่ปากนะคะได้บ่อยๆ หรือว่ามีอาการลิ้นเป็นแผลลิ้นเจ็บลิ้นแดงนะคะ การกดจุดหรือว่าการฝังเข็มที่จุดจุดนี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยลดอาการนี้ได้ค่ะ และสรรพคุณของเขาอีกข้อหนึ่งนะคะ ในทฤษฎีแพทย์แผนจีนนะคะ บอกว่าถ้าหัวใจของเรามีไฟมีความร้อนมากเกินไปเนี่ย จะส่งผลต่อจิตใจความรู้สึกความนึกคิดอารมณ์ของเรานะคะ หรือถ้าเทียบในทางแผนปัจจุบันเนี่ย ก็คือจะเป็นโรคเกี่ยวกับโรคจิตเวชต่างๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่ฝังเข็มหรือว่าการนวดกดจุดที่จุดจุดนี้นะคะ ก็จะช่วยลดอาการหงุดหงิดความเครียดนะคะ ช่วยผ่อนคลายทำให้นอนหลับสบายนะคะ แล้วก็ช่วยลดอาการต่างๆนะคะ ของโรคไบโพล่าโรคซึมเศร้านะคะ ได้ด้วยค่ะ และสรรพคุณของเขาอีกข้อหนึ่งนะคะ จุดจุดนี้เนี่ยสามารถช่วยลดอาการลมแดดได้ด้วยนะคะ ในวันที่อากาศร้อนมากๆ ความร้อนเข้าสู่หัวใจเราจนทำให้เราเป็นลมแดดไปเนี่ย การนวดที่จุดจุดนี้นะคะ ก็สามารถช่วยรักษาอาการเบื้องต้นได้ด้วยค่ะ อ่ะแล้วก็ลืมบอกไปอีกข้อนะคะ คนที่ปากเหม็นโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ในทางทฤษฎีแพทย์แผนจีนเนี่ยอาจจะเกิดจากที่การมีไฟในหัวใจมากเกินไปนะคะทำให้มีการปากเหม็นเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ปากเหม็นหาสาเหตุไม่ได้เนี่ยลองนวดกดจุดหรือว่าฝังเข็มที่จุดนี้ดูได้นะคะ ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ จุดนี้แล้วก็หาง่ายมากๆเลยค่ะ จุดนี้แนะนำให้กดนวดเป็นประจำได้เลยนะคะ เพราะว่านอกจากสรรพคุณทางด้านของหัวใจแล้วเนี่ยเขาก็ยังช่วยผ่อนคลายมือของเราได้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ